อัปเดตมาใหม่ครับ บอกคำเดียวว่าเจ็บกว่าเดิมเจ็บจี๊ดถึงไส้ในกันเลยทีเดียว โอ้โห อัพเลเวลมาอีกแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าพระเจ้าช่วยโอ้ย ดูดิขนาดอัปเกรดยังใช้ตั้งสองร้อยสี่สิบเจ็ดเออสี่สิบเอ็ด เอ็น โอ กันเลยทีเดียว พระเจ้าช่วยกล้วยหักไง เฮ้ย อะไรมันจะเยอะปานนั้นฟะให้ตายเถอะ แล้วดูตอนนี้บอร์ดคือไปถึงไหนแต่ไหน และเงินสกุลเงินด้านล่างแม่งเปลี่ยนไปเว้ย เฮ้ย เก้าสิบเก้า เอ่อ เก้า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  เอส เอ็กซ์ เท่ากับอะไรวะเนี่ย หนึ่ง เอ็น อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เป็น เป็นหลัก B กันแล้วเหรอ แล้วก็มีเสี้ยววิอยู่ด้านหลังเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god บอกคำเดียวว่า เราต้องเริ่มมาใหม่กับการอัพเวลอีกแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พระเจ้าช่วย <laughs> กำลัง เอ เอฟ เค มันๆ ไปมาโผล่มาหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห ตอนนี้ยังร้อยห้าสิบอยู่เลย ให้ตายเถอะ แล้วก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้คูณสองนะฮะสำหรับสวรรค์ที่จะ drop ตาม map นะ ถ้ามีผู้เล่นมากกว่าเจ็ดคนใน map เนี่ย จะ drop คูณสองกันเลยทีเดียว โอ้ แจ่ม และเอาไปทำไม <laughs> เขาเล่นพระเจ้ากันหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็แฮกต่อจูน้อยเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันแกพูดจะเก่งกว่านะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวมีสูตรใส่เตี๋ยวสูตรเดียวใส่ไข่นะฮะ เพิ่ม lucky เต็มหลอดก็ใส่ร้อยเจ็ดห้าลงไปสองตัวและเอาตัวที่อัพอ่ะ จะอัพตันร้อยเจ็ดห้าแน่นอน ผมก็เลยถามไปว่าได้ตัวเดิมไหม เออ ไม่ ถ้าอยากจะใส่ตัวเดิมๆ ต้องห้ามใส่ตัวเล็กลงไปให้ใส่ตัวเดียว แบบประเภทเดียวเหรอหรืออะไร ยังไงกันละเนี่ย เราต้องไปลองของกันแล้วทุกคนนะ <laughs> ไปเลย ลุยกันเซตแรกครับผมสำหรับแมงกะพรุนหนึ่งร้อยหกสิบสามตัวยัดลงไปในตู้เลยแล้วเป็นยังไงไปดู เฮ้ย เขาบอกว่าต้องเป็นประเภทเดียวกันใช่ป่าวะ ใช่ไหม เอใส่ลงไปเลยครับสามตัว โอ้โห เอ๊ะแต่มันก็ต้องรวมไปหนึ่งตัวป่าวะเท่ากับว่าแมงกะพรุนเราหายสองอะดิใช่ไหมยังไงก็ได้ตัวเดียวกันใช่ โอ้ my god เอารถไถไปก็ทำไม สรุปกูเสียแมงกะพรุนสามตัวกันเลยทีเดียว พามผมโดนต้มครับผมโดนต้ม เออผมย้อนกลับมาอ่านอีกทีก็ เอ๊ะห้ามใส่ตัวอื่นเลยนะเนี่ยเอาเลยให้ใส่ตัวเดียวเหรอ ถ้าใครไม่อยากเสียดายแบบผมนะครับร้านบิวบาเกมีขายนะครับแถมมีบริการเติม Robux ด้วยนะราคาโคตรถูก อ้าวแล้วทำยังไงล่ะทีนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องรอเวลา lucky อีกสี่สิบห้านาทีแล้วเรามารู้เรื่องกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าและตอนนี้เลเวลกูก็ไม่ตันนะเฮ้ย ขนาดตัวได้แท็กเตอร์แท็กเตอร์บาโลโตโตรี่โตโร่มานี่กู เลเวลแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเอง โอ้โคตรเสียดายและนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดในสำหรับผมในชีวิตของผมในตอนนี้ผมรู้สึกซึมเศร้ามากๆสำหรับแมงกะพรุนสามตัวที่มันหายไปกลายเป็นเออ มันฝรั่งตอกตอกตัวนี้ ผมขอไว้อะไรกับแมงกะพรุนเป็นเวลาหนึ่งวินาที นะครับ ฝากไว้อะไรกันด้วยกดสามกันมาเลยครับผม หนึ่งสองสามไว้สามวิ <laughs> ไว้อะไรสามวิเลยเหรอ ก็มันวิละตัวไงเล่าปะโท
Five minutes later.
เอาเลยครับผมรอบนี้มาแน่สำหรับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับเลเวลที่ผมได้ยัดตังเข้ามาแบบสุดตีนจะจัดตอนนี้มันพร้อมแล้วที่เราจะทำการขยายเลเวลไป แล้วก็กดเนี่ย lucky เต็มกดยัดตังก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจริง โอ้ my god หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจริงทุกคน โอ้ อู้พระเจ้าช่วย ของจริงจัดอะทุกคน ว้าว ร้อยเจ็ดสิบห้าจริงว่ะทุกคนครับไม่ได้โม้ว่ะของแท้เลยอะ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้มันหนึ่งหกเก้าไง หนึ่งหกเก้าไงเดี๋ยวต้องรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่าหนึ่งหกศูนย์แบบเป๊ะๆตามที่โพยเขาบอกเลยนะครับแต่ว่าถ้าอัพหนึ่งหกเก้าเนี่ยมันคือมันเปลืองเงินเยอะไง เดี๋ยวเราจะเอาหนึ่งหกศูนย์นี้ไปเลยนะครับผมแล้วไปดูว่ามันจะหนึ่งเจ็ดห้าหรือเปล่า เฮ้ย เกินคาด ไม่ก็แต่ตอนนี้คือแมงกะพรุนตัวหายไปสามแล้วนะฮะอย่าทำผิดพลาดแบบผมแล้วกันนะครับ <laughs> มันกลายเป็นแท็กเตอร์ตะโลตูจี้นี่ไปแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องรออีกแล้วนะครับ รอไปเลยอีก อีกเออตรงนี้ก็แหว่งไปเหมือนกันนะวะ <laughs> อีก สี่สิบห้านาที จัดไป แอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษมาแล้วครับท่านผู้ชมครับสี่สิบห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเราจะยัดหนึ่งร้อยหกสิบนี้ลงไปเลยฮะ รับรองว่า มันจะเป็นอย่างที่เรานั้น จริงหรือไม่ไปดู เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่า พี่ทำอะไรอ่ะผมกำลังซี่ตู้อยู่ครับน้องเออ จัดไปเลยทุยเฮ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจริงโอ้ my god โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้ โอ้ปะล่ะ โอ้ปะล่ะโอ้โห โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณกับสูตรเตี๋ยวซีฮอใส่ไข่นะครับสูตรนี้เด็ดจริงๆนะฮะเตี๋ยวชอบไปเลยทีเดียว อู้ เจ็ดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อ๋อฮะ อ๋อฮะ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  ว่านเสียบอย่าลืมไปทำก่อนโดนแก้บั๊กนะครับทุกคนใส่ตัวเดียวเลเวลพุ่งตันไปเลยเฮ้ย เกินไปเปล่า ถ้าแบบตันทั้งเอออะไรน้อง อะไรอะพิมพ์อะไรอะ พิมพ์อะไรน้อง อะไรอ่ะ พี่เจนทำไมพี่ใส่เข้าไปในตู้แล้วเลเวลตันเลยอ่ะ เออผมไม่บอก What?